เช็คของกันหน่อย โหลเปล่าพร้อม ใจพร้อม จับแน่นๆนะเจ้าเหมียว วันนี้เราจะไปล่าสมบัติกันนะ วู้ฮู้ ลมตีหน้าแบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่าการผจญภัย ถึงแล้ว ป่าปริซึม ดูใบไม้นั่นสิ ใสปิ๊งเหมือนแก้วเจียระไนเลย ป่าเบอร์รี่ต้องอยู่แถวนี้สินะ จ๊ะเอ๋ อยู่นี่เองเจ้าเบอร์รี่ทับทิม จะลอยหนีไปไหนเจ้าฟองสบู่ จิ้ม ป๊อป เสร็จฉันล่ะ ดูสิ เหมือนเรากำลังถืออัญมณีอยู่เลย วิบวับแข่งกับแดดสุดๆ โอ้โห เจ้าเหมียวไปเจอขุมทรัพย์ทองคำมาจากไหนเนี่ย นายพรานยอดเยี่ยมแห่งปีต้องยกให้แกแล้ว จับอาบน้ำรวมกันไม่ได้นะ ดูสิ สีสวยจนไม่กล้าเททิ้งเลย เริ่มจากสีแดงแรงฤทธิ์ ปั่นให้ละเอียดยิบเป็นน้ำทับทิมเลย ขั้นตอนนี้ต้องใช้สมาธิขั้นสูง ค่อยๆ นะสีทอง อย่าเพิ่งไปตีกับสีแดงนะ ชั้นสุดท้าย เกล็ดหิมะสีครามเย็นเจี๊ยบ โปะลงไปให้พูนๆ เลย เติมร่มคันจิ๋วลงไป ปักหลอดอีกนิด เหมือนยกชายหาดมาไว้ในแก้วเลย ปิดท้ายด้วยเวทมนต์ก้นครัว ผงดาวตกแห่งกาแล็กซี่ ปิ๊ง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  สดชื่น เหมือนมีพลังเวทมนต์วิ่งพล่านไปทั่วตัวเลย วันหยุดที่ดี มันต้องซ่าและสดใสแบบนี้แหละเนาะ